สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้เราอยู่กับเอ่อลาลิก้านะจ๊ะก็เป็นคืนวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดคืออะไรสิบเจ็ดคือวันจันทร์คือวันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะเราจะมาพบกับในส่วนของคู่นี้น่าสนใจมากคือเซลตาพบกับมายอร์กาคือวันที่สิบเจ็ดเช้าที่สิบแปดเวลาตีสองลาลิก้านะจ๊ะอันดับที่สิบเซลตาเตะแล้วยี่สิบแปดนัดมีทั้งหมดสามสิบหกคะแนน เสมอสามชนะสองพบกันอันดับที่สิบสองมายอร์กาเตะไปแล้วยี่สิบแปดนัดมีทั้งหมดสามสิบสี่คะแนนเสมอสามแพ้สองเหมือนกันเลยเอ้ยแต่นี้เขาแพ้สองนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าทรงมัน ใกล้เคียงกันมากกว่านะก็ว่ากันไป เออก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยทีละคู่เลยต้องคิดว่าใครน่าจะน่าจะเขาเรียกอะไรน่าจะไปได้ น่าจะดีน่าจะดีก็เดี๋ยวเรามาดูทีละคนกันอ่ะเซลต้าก่อน เซลต้านะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับยาไนอันมาสองประตูต่อสองเสมออันมีเดียสองประตูต่อสอง ชนะ อันปัญญอนไปหนึ่งสามประตูต่อหนึ่ง ชนะราโยสามศูนย์เฮ้ยโอเคนะ เซลต้าเสมอโอซาซูน่าศูนย์ศูนย์นะแต่ดูลีกอื่นกันนิดนึงย้อนนิดนึงนะเอ่อ โกปาเดเลนะจ๊ะ ก็ไปแพ้อันปัญญอนมาสามหนึ่งอ่ะก็แสดงว่า เล่นเน้นลีกตัวเองนะ อันนี้น่าจะแบบเน้นลีกตัวเองพอสมควรเลยเอาละเรามาดูกันอีกเจ้าหนึ่งคือมายอร์กา มายอร์กานะจ๊ะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเสมออีกแล้วมายอร์กาเสมอบายาโดริกมา สามสาม เก่งว่ะสุดยอด มายอร์กาเสมอโอซาซูน่าศูนย์ศูนย์แต่มายอร์กานัดนี้โดนใบแดงไปใบหนึ่งก็เลยมีอาการเสมอขึ้นมาเฉยเลยอันนี้ก็เข้าใจนะไม่ว่ากัน อีกอันหนึ่งนะจ๊ะเอ่อมายอร์กากับเรอัลเบติก ก็ เอ่อเรอัลเบติกได้ไป หนึ่งศูนย์ ก็เรื่องนี้ก็เข้าใจได้อีก แล้วก็มายอร์กาเสมอกับเรอัลโซเซดัสคู่อันนี้ถือว่ามายอร์กาไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเสมอนะส่วนเรอัลโซเซดัสโดนใบแดงใบไปหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าเสมอเฉยเลยย้อนกลับไปขอดูลีกอื่นนิดนึงนะอ่ะโกปาเดเรนะจ๊ะรอบสิบหกทีม ส่วนเอ่อเรอัลโซเซดัสกับมายอร์กาเรอัลโซเซดัสก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่ะโอเคเดี๋ยวว่ากันตรงนี้ไม่เป็นไรโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่นี้ที่ต้องสรุปนิดนึงก็คือเซลตากับมายอร์กาเวลาตีสองนะคือวันที่สิบเจ็ด แนวโน้มผู้ชนะเซลตา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมาก เซลตาอันดับสิบของตารางถือว่าเยอะกว่ามายอร์กาอันดับสิบสองของตารางห่างแค่สองคะแนนไอ้สองอันดับเองนะแต่เซลตาได้มากถึง โอ้ยห้าสิบสามคะแนนเสมอ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมายอร์กาโอกาสชนะแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆเลย เรามาดูกันอีกคู่นึงนะจ๊ะในส่วนของกัลโซ่เซเรียอาคืนวันที่สิบเจ็ดเหมือนกันเลยเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสลับกันดูได้นะฟิออเรนติน่าพบกับอาตาลันตา คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะอ่าอาตาลันตาอยู่อันดับที่หกของตารางนะพบกับอันดับที่เก้าของตารางฟิโอเลฟิออเรนติน่ามาดูก่อนอาตาลันตาเตะไปยี่สิบเก้านัดมีหมดสี่สิบแปดคะแนนเสมอสองชนะสองและเอ้ยขออภัย ห้านัดของอาตาลันตาคือแพ้สองชนะสองและเสมอหนึ่ง อันดับที่เก้าฟิออเรนติน่าเตะไปยี่สิบเก้านัดเช่นกัน มีสี่สิบเอ็ดคะแนนห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยมีเสมอว้าว ฟิออเรนติน่าน่าสนใจว่ะน่าสนใจแต่ถ้าหากว่าชนะก็ไม่สามารถขึ้นอันดับได้นะเพราะว่าคะแนนยังห่างชั้นอยู่พอสมควรเลยเรามาดูกันทีละตัวเลยนะด้านอาตาลันตาก่อนเลยก่อนอันนี้เป็นยังไงกันบ้างไปเจอโบโลญญาก็แพ้ เดี๋ยวไปเจอเคโนเมเซชนะมานะ สามหนึ่ง ไปเจอเอมโปลีก็ชนะมา สองหนึ่ง เจอนาโปลีไม่ต้องพูดถึงนาโปลีอันดับหนึ่งของลีกเนาะโอ้ยพูดหนักเลยก็นาโปลีก็ชนะ สองศูนย์ อาตาลันตาเจอกับอูดิเนเซ ศูนย์ศูนย์ ก็ไปเจอกับมิลาน เจอกับมิลานก็เสียไป สองศูนย์ ก็ว่ากันไปอ่ะย้อนกลับไปดูลีกอื่นดิดูสิ อ่าไปเจอทีมครับรอบแปดทีมนะจ๊ะอ่าอินเตอร์ชนะอาตาลันตาเฉยเลย ก็ว่ากันไปก็ว่ากันไปแหละ อ่าเรามาดูฟิออเรนติน่ากันบ้างในส่วนของฟิออเรนติน่านะก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นอ่าเพิ่งไปแข่งยูฟ่าเอ่อยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกมารอบแปดทีมจากหนึ่งในสองนะจ๊ะก็ฟิออเรนติน่าชนะเลสพอชนะหนึ่ง เอ้ยสี่ตอนหนึ่งเลยถือว่าดีนะ แล้วก็ฟิออเรนติน่าชนะสเปเซียเอ้ยขออภัยจากเสมอสเปเซียหนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วก็ทีมคัพฟิออเรนติน่าชนะเคโนเมนเซ่ไป สองศูนย์ แต่ก็เฮ้ย เอออันนี้ก็ฟิออเรนติน่าชนะอินเตอร์ไหมหนึ่งศูนย์เฮ้ยโดยทรงแล้ว ฟิออเรนติน่านี่ทรงดีกว่าแนวโน้มผู้ชนะฟิออเรนติน่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาตาลันตา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จ้า ก็โดยรวมแล้ว จากทรงนะฟิออเรนติน่าแม้จะอยู่อันดับที่เก้าของตาราง สู้กับอันดับที่หกของตารางคะแนนห่างกันเจ็ดแต้มแต่อันดับที่เก้าก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะมากกว่าอยู่ดีโอเค อันนี้ก็ต้องไปตามดูกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้คงต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่างไงเจอกันใหม่นะจ๊ะว่าบอลเป็นไงบ้างแต่สำหรับคืนนี้เน้นเด่นมีสองคู่ก็เลยว่าเราฟังไปก่อนจ้า